ผ่ารอกส่งให้เจ้าของรอกดูหน่อยนะครับ อ่า ตัวนี้เจ้าของรอกจะอยากเห็นนะครับ เป็น ลืมบอกไป ตัวนี้เป็น Shimano แอนทาเรส นะครับ Shimano แอนทาเรส เอช จี นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ ดี ซี นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสอง สิบสาม อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็สภาพแห้งมากเลยนะครับ ภายในนะครับ ดูสกปรกจังเลยนะครับ นี่น้าเอกแกะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเอกจะไปล้างนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมาประกอบนะครับ ดูสภาพก่อนล้างนะครับ สภาพแกะมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เนี่ย เลอะเทอะเปื้อะเปื้อนน่าดูเลยนะครับ สายลุยแน่เลยเจ้าของรอกน้าคนนี้นะ ตัวนี้ไม่ใช่ ดี ซี นะครับ นี่นะสภาพนะครับ ลุยๆเห็นสภาพเลอะแบบนี้เฟืองยังสวยนะครับ เฟืองเนียนไม่ขึ้นมือนะครับ เฟืองยังปกตินะครับ เจ้าของรอกก็ได้ดูเฟืองก็สบายใจเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาด แล้วเดี๋ยวจะมาประกอบให้นะฮะ ลูกปืนใต้เสาตัวนี้เหมือนจะ หมุนแล้วฝืดๆสะดุดสะดุด มีสะดุดสะดุดอยู่ด้วยนะครับ แต่แต่แต่น้าเอกจะลองล้างแล้วก็ ลองหยอดน้ำมันของ ไอ โอ เอส ดูก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าหายไหมนะครับ ถ้าไม่หายก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวลองปลุกชีพดูช่วยชีวิตเต็มที่นะครับ ตัวนี้นะฮะ ลูกปืน ใต้เสานะครับ อ่ะ ดูแป้นกงแป้นกดสิ โอ้โห นี่ฝังดินมาหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ไปขุด ไปขุดมาจากบ่อจากอะไรหรือเปล่า <laughs> ดู โอ้ น้าใช้ได้แบบ อือหือ เอาเดี๋ยวน้าเอกจะปลุกชีพให้นะครับ รอกก่อนรื้อก็ยังหมุนดีนะครับ หมุนดี หมุนก็เนียนอยู่นะครับ แต่ก็จะมีความรู้สึกแห้งๆอยู่บ้างนะครับ ก็ดูจระบีนะฮะ ไม่มีเลยนะครับ ที่เฟืองนะครับ ไม่มีจระบีอะไรเลยนะครับ แห้งไปหมดแล้วนะครับ นี่ดู ดู อ่ะ ลูกปืนจุดอื่นๆก็ไม่น่าจะต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ มี มีลูกเดียวที่ผม ยังสงสัยอยู่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันจะหายหรือเปล่านะ อ่ะ เดี๋ยวผมไปล้างก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูผมประกอบนะครับ แล้วเดี๋ยวดูสภาพตอนผมล้างเสร็จนะครับ อันนี้ อันนี้ยังไม่ล้างนะดู อ่ะ แล้วเดี๋ยวดูตอนผมล้างเสร็จนะ แล้วเดี๋ยวมาประกอบกันครับ ไป อ้าว เสร็จเรียบร้อยนะครับน้าเอก ล้างเร็วไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน้าเอกล้างงานสะอาดขนาดไหนนะครับ นะครับผมเจ้าของรอกก็จะได้ภูมิใจนะครับ แล้วก็จะได้สบายใจนะครับว่าน้าเอกล้างแล้วก็ฟื้นฟูรอกให้ทุกชิ้นส่วนจริงๆนะครับ นี่ ดูนะครับน็อตเนิตแหวนเหวิน กระจังหน้านะครับ โอ้โห อยากกลับไปชุบโครเมียมมาใหม่ ดูสิ เนียนไหม แต่ผ้าเบรกไอ้สองแผ่นนี้น้าเอกไม่ได้ล้างนะครับ ผ้าเบรกแบบนี้เขาไม่ล้างกันนะครับ อ่ะ ลูกปืนนี่เพิ่งล้างแต่ยังไม่ได้หยอดน้ำมันนะ เดี๋ยวจะหยอดน้ำมันให้หลังจากถ่ายคลิปเสร็จนะ อ่ะ ส่วนลูกปืนใต้เสาก็ กลับมาหมุนได้ดีนะครับ ไม่ ไม่น่าจะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็ลื่นดี เดี๋ยวหยอดน้ำมันก็น่าจะลื่นปกตินะครับ นะฮะ นี่ดู อ่ะ เฟืองนะครับ เฟืองนี่ก็ไม่ได้ขัดนะครับ นี่ก็ไม่ได้ขัดนะครับ เฟือง เฟืองนี่น้าเอกจะไม่ชอบขัดนะครับ ไม่ใช่สายขัดนะครับ <laughs> จะไม่ใช่สายขัดนะครับ จะล้างเอาเฉยๆนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าผม ผมไม่ชอบขัดเฟืองให้ ให้น้าๆนะครับ เพราะว่าบางที ผมคิดว่าเฟืองเนี่ย บางที บางทีที่ เขาทำมาตอนแรกเขาอาจจะชุบน้ำยาอะไรไม่ให้มัน โดนการกัดกร่อนอะไรนะครับ แล้ว แล้วผมก็กลัวแบบว่าเราไปขัดมันออกไปเนี่ย กลัวจะไปเปิดหน้าผิวมันให้มันกัดกร่อนง่ายกว่าเดิมนะครับ คือมันกัดกร่อนยังไงผมก็ไม่อยากจะไปขัดมันให้ ให้มันได้แค่นั้นครับ ถ้าเราไปขัดมันแล้วผมกลัวแบบ ผมคิดไปเองหรือเปล่านะ หรือใครมีข้อมูลอะไรบอกผมได้ ได้ด้วยนะ ว่าเฟืองเขาทำมาเนี่ย ทองเหลืองเขาขึ้นเฟืองมา เขาเอามาให้เราใช้เลยไหม หรือว่าต้องไปชุบอะไรน้ำยาอะไรก่อนหรือเปล่านะ เออเนี่ยผมกลัวเขาไปชุบนะ เพราะจับจับดูก็มันก็ลื่นๆ มีความมันๆอยู่นะผิวนะ ก็เลยแบบเออไม่อยากจะไปขัดอะไรมันอะ กลัวแบบที่เขาชุบมาให้มัน มันหายไปนะครับ ก็เลยแบบ สายล้างอย่างเดียวนะ ไม่ใช่สายขัดนะ <laughs> เอา อันนี้ฝา นะครับ เงาวิก เห็นไหม สะอาดมาก สะอาดมากนะเอก บอกแล้วว่ารอกที่ส่งมาล้างนะเอกก็รักมันเหมือนรอกนะเอกเองนะฮะ ล้างมันทุกจุดทุกซอกทุกมุมนะครับ คลีนคลีนกันไปใหม่เลยนะครับ ฟื้นฟูกันแบบ ทุกจุดเลยนะครับ นี่เห็นไหม สะอาดมาก ดูแป้นกดที่ตอนแรก นี่เห็นไหม รักทุกตัวเหมือนรอกผมนะครับ รอกที่นานาส่งมาล้างนะครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดระเบียบนิ้ว นี่เงาแล้วเห็นไหม เมื่อกี้ยังเหลืองๆอยู่เลยนะ อมเหลืองๆอันนี้ใส ขาวใสเลยนะ เห็นไหม ไม่เหลือง อ่ะ ฝา สะอาดไปยันเฟืองข้างในหน่อยเห็นไหม นี่ อ้าว เดี๋ยวเจ้าเอกจะมาประกอบนะ เจ้าเอกจะมาประกอบ แต่ก็ การประกอบจะไม่ได้ทำให้ดูแบบละเอียดทุกตัวประกอบทุกตัวละเอียดนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา วางเฟืองวางอะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูเป็นช็อตๆไปนะครับ อ่ะ เพื่อที่คลิปมันจะไม่ยาวนะครับ สะอาดดีมาก เจ้าของรอก ก็คงจะถูกใจนะครับ น้าเอกทำให้ขนาดนี้นะครับ ราคาไม่แพงมากเลยนะครับ สามร้อย ห้าสิบบาทนะครับ ค่าล้าง แล้วก็จระบีเป็นตัวนี้ด้วยนะ ล้างสะอาดแถมจระบีดีต่างหาก น้ำมันดีต่างหากนะครับ นี่ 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 เออ หลังสงกรานต์นะครับ ใครอยากล้างก็ทักมาได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมงดรับก่อนนะครับ หลังสงกรานต์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูผมประกอบกันครับ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot.
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르
ล้นไปแล้ว
조심하는데도 티가 날까 봐.
ล้นเยอะเลยนะครับ
너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐.
ดูดิ
난 네 옷을 또 보고
ล้นเยอะเลย
Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나.
ล้นเกินไป
걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I still really fine.
잊었다 생각했는데 추억이 잠시 널 떠올린 거야. Say I'm really fine. Hey, hey, yeah, yeah. I can't control. Hey, yeah, yeah. I miss you, baby.
ล้นเกินไปนะครับจระบี
Yeah, yeah. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게, yeah. Hey, hey, yeah, yeah.
อ่ะก็วางเฟืองเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาปิดปิดฝาแล้วเดี๋ยวจะมาหมุนดูเลยแล้วกันนะครับ ขั้นตอนการปิดฝาก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็คงจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผม ก็เดี๋ยวมาหมุนดูกันครับ และก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แอนทาเลสนะครับ นี่ฟื้นฟูสภาพโดยสำนักน้าเอกนะครับ เดี๋ยวจะตั้งสำนักแล้วนะ <laughs> มีคนเดียวเนี่ยสำนักผมเนี่ย มีผมคนเดียว อ่ะ อันนี้ก็ผมได้ล้างเป็นจาระบีและน้ำมันของ ไอ โอ เอส นะครับ คลีนคลีนเลยนะครับ ฟื้นฟูสภาพทั้งลำเลยนะครับ ลำนี้นะครับ ทีนี้ก็พวกเศษดินเศษอะไรไม่มีแล้วนะครับ สะอาดมาก สะอาดสะอ้านมากเลยนะครับ นี่ สะอาดสะอ้านมากๆ ลูกปืนเป็นลูกปืนเดิมนะครับ ฟื้นฟูด้วยน้ำมัน ไอ โอ เอส นะครับ เบอร์ศูนย์หนึ่งนะครับ โคตรลื่นน่ะ โคตรเงียบน่ะ เดี๋ยวผมหมุนให้ดู เดี๋ยวผมหมุนให้ดู เดี๋ยวก่อน อ่ะ ความสะอาดก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ สำนักน้าเอก ผมล้างเองนะครับ สะอาดทุกตัวนะครับ สบายใจได้ นี่ เห็นไหม มาเน่าขนาดไหนนะครับ ก็ปลุกชีพได้ทุกตัวนะครับ ตัวนี้เฟืองละเอียดละเอียดนะครับ หมุนแล้วนุ่มมือมากเลยอ่ะ หมุนแล้วเนียนมากเลยนะครับ ระบบเบรกก็ไม่ได้ล้างนะ ผ้าเบรกไม่ได้ล้าง ผ้าเบรกแบบนี้ไม่ได้ล้างให้นะครับ อ่ะ เบรกก็แน่นๆนะครับ คลายเบรกปิดเบรกก็โอเค แน่นทำงาน คลายเบรกก็แขนหมุนได้นะ เดี๋ยวดูดิ คลายเบรก เบรกไม่ติด ปิดเบรก อ่ะ เบรกก็ได้แน่นๆนะครับ มาดูความลื่นหน่อย ทดทดสอบยังไงดี อ่ะ นี่ นี่ปิดสปูลแน่นๆเลยนะ อ่ะ ประมาณ สองมิล โอ้โห โคตรเงียบอ่ะ ลูกปืน ลูกปืนเขาดีจริงๆนะครับ รุ่นนี้ ลื่นเงียบนุ่มมากเลยครับ ลูกปืนเดิมนะครับ ผมล้างเอา ล้างเอา ล้างใหม่แล้วก็ใส่น้ำมันใหม่นะครับ ลื่นนุ่ม smooth มือมากเลยอะ ระบบเฟืองก็แน่นๆขึ้นนะครับ ผมว่าเจ้าของรอกได้รับกลับไปนี่ยิ้มเลยแหละ ยิ้มแน่นอนอ่ะ ก็ก่อนรื้อผมหมุนดูสภาพเป็นยังไงผมรู้นะ ล้างเสร็จเนี่ยหมุนดูก็รู้เลยนะครับ ดีกว่าเดิมเยอะ ลูกปืนก็ลื่นนุ่ม เงียบกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ อ่ะ แอนทาเลส ปีสิบสองนะครับ น้าเอกขอส่งงานล้างไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อ่า ใครมีตัวนี้หลังสงกรานต์จะส่งมาก็ส่งมาได้นะครับ สะอาดสะอาด clean clean แบบนี้เลยนะครับ ใครอยากสะอาดก็ส่งมาได้หลังสงกรานต์ตอนนี้ผมเลิกรับแล้วนะครับ รับอีกทีหลังสงกรานต์นะครับ ขอบคุณมากครับ